สดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P M นะคะ ก็เช้านี้เนี่ยน้องพิมพ์ก็เราจะไปเล่นน้ำห้วยกันนะคะ เราจะพาพี่พรมไปเล่นน้ำแล้วก็อาบน้ำนะคะ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันที่ห้วยนะคะ ไปค่ะ ค่ะเราก็มาถึงห้วยแล้วนะคะ
และน้องพิมพ์และ และทำไมอาบน้ำแต่เช้า
อ๋อ เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมพี่พรมเดี๋ยวน้องพิมพ์กับพี่แฟรงค์เนี่ยเราจะพาพี่พรมลงไปเที่ยวข้างล่างในเมืองใช่
เที่ยว เมืองเหรอ
ใช่
ข้าตื่นเต้นอ่ะอยากไปอ่ะ
ไปงั้นรีบอาบน้ำเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ไปกับพี่แฟรงค์แล้วก็มีพี่เพชรไปด้วย
สวยมากเลย
ใช่น้ำที่นี่ ถ้าตอนเช้าเนี่ยไม่มีเด็กเนี่ย น้ำก็จะใสแล้วก็สะอาดมากเลยนะคะพี่พี่
และนี่คืออะไรหรอ
ตะไคร่
ไอ้ที่เขียวเนี้ยคือ
ใช่เขาเรียกว่าตะไคร่ไปพี่พรมลงไปเลย
บ้านน้องพิมก็สวยนะเนี้ยธรรมชาติมากเลย
ธรรมชาติไหม
ธรรมชาติสิ
ไปเดี๋ยวเราจะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ แล้วก็เราจะ อ่า ไปอาบน้ำกันนะคะ ไปพี่พรมลงไปเลย
หน้าหนาว
ไม่หนาวหรอกพี่พรมลงไปเลยหนาวไหม
อ้าวสิ
เดี๋ยวลงไปก็หายหนาวแล้ว
น้ำแต่เช้าหนาวมาก
นี่ทุกคนน้ำที่นี่เนี่ยใสมากเลยนะคะ โอเคพี่ๆเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ฮะ เล่นสิ เดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องก่อนรอแป๊บนึง มานี่พี่พรม
ไม่เหรอ
เดี๋ยวเราต้องสระผมก่อน
ข้าคือ
ใช่
คือ
มานี่มานี่
ไม่มีอะไรได้
ไม่ได้สระผมมาพี่พรมสระ
อุ้ยแต่ข้าร่วงหมดเลย
ไม่ร่วง
ร่วง
ไม่ร่วงสระได้มันเป็นแชมพูสระผม หอมไหม
อ๋อ ที่บ้านข้าเขาจะใช้ ที่บ้านข้ามันเป็นเป็นต้นไม้ที่ออกลูกด้วย สวย สวยนะข้า
ต้นไม้อะไร
มันเป็นดอก
เราผิดด้วยเหรอ
ใช่
เราอาหาร
ใช่ใช่ใช่
เขาจะเอาของป่าแล้วก็ส่งกันเหรอ
ใช่ ผสมกับอะไรนะ อันนี้อะไรอ่ะ
ลูกมะกรูดเปล่า บ้านพี่รู้จักลูกมะกรูดไหม
ที่เขียวปะ
ลูกหอมหอมใช่
ใช่ใช่
ใช้ผสมกันเหรอเขาจะเอาหกใช่ไหม
ใช่
ในบ้านหนูเขาจะมีการใช้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเพื่อ ไม่นาน เดี๋ยวสามถึงชั่วโมง
บ้านหลัง
เรียนจะสั่งให้ดูก่อน
แบบ ห้าพัน หลัก
พี่ผมพี่เขาสอนสอน สามสิบที่ว่า
ผมแข็งมากเลย
ใช่เหรอ
ใช่
พี่พี่ไม่ได้สระผมสองวันนะ ไปยัง
ได้แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
กล้ามากอะ
หนาวเหรอ แล้วบ้านพี่พบอาบน้ำกันยังไงอ่ะ
บ้านข้ามันมี มันมีบ่อลึกมากแล้วก็ไปใช้ ตักน้ำจากบ่อ
แล้วก็อาบ
นี่คืออะไร
ไปที่ฟัน
ไม้ฟัน
ที่พี่พบแปรงเมื่อเช้าไง
ไม้
ที่ใช้แปรงฟัน
อ๋อ เนี่ย
ใช่
กินไหม กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้
บ้านน้องอยู่ตรงไหนนะ ได้
ฮะ
บ้านน้องอยู่ตรงไหน
ไม่อยากเข้าไปบ้านพี่ผมบ้างอ่ะ
บ้านข้าเหรอ ได้ ข้าข้าต้องไปบ้านก่อน ข้าต้องบอกพ่อแม่ข้าก่อน ข้าบอกว่ามีเพื่อน
ไม่พี่ผม
มาบ้าน
เราเราไป เราด้วย ว่า มันมีแต่ แต่ว่ามันเป็นทางป่า ใช่ ที่บ้าน ที่บ้านที่หนูเคยเขาจะมีแบบฟองล้างหน้า แล้วก็ผักนะ ที่เอามาก็หมด บ้านที่ใช้อะไรใช้ผัก
บ้านข้าวบ้านข้าว
ใช่อ่ะ ใช่แบบม่วงใช่หรอ แล้วเขาไม่มีไม้แบบค่ะ
บ้านข้าใช้แต่แบบ มันก็เรื่องเรื่องเดิม
หรอ
ใช่ ฟางข้าข้าใช้
แล้วพี่ ถ้าตรงนี้มีประการเนี้ย
ใช่
มันจะสะอาด แต่ว่าก็ล้าง
ข้าก็ออกมา
บอกบอก ทำนี้ก็ ได้ มาพี่พรม ไว้สุดสบู่ด้วย
โอ้
ใช่
ข้าพิสูจน์ไม่ได้เหรอ
พี่ก็ไม่ต้องให้กล้องเห็นไงถูหลบไปฝั่งนู้น
แล้ว อะไรเนี่ย
ทำไหม ทำฝั่งก็ได้ไม่ต้องให้กล้องเห็น ถ้าใครก็ หันไปฝั่งนู้น
ถ้าอยากกิน ที่น้องพิมพาน้องพิมพาน้องมา แล้ว อยากกินไอ้นั่นน่ะ
พี่ผมมาพูดใกล้ๆมาพูดใกล้ๆกล้องไม่ได้ยิน พูดนี่
ถ้าอยากกินที่น้องพิมกับน้องหนุ่มไปหาหาค่าที่ในป่า
มาม่าเหรอ
ใช่ที่แบบแก๊สระเบิด
อ๋อ
ถ้าอยากกิน
พี่อยากกินมาม่าโอเคเดี๋ยวหนูกลับบ้านเดี๋ยวหนูทำให้กิน
บ้านน้องพิมก็ คนในบ้านน้องพิมก็น่ารัก
พี่ปลาพี่ผมเนี่ยปลา
ป้า
เนี่ยไง
จับได้ปะจับได้ไหม
จับได้พี่ผมจับไล่ จับไม่ทันหรอกพี่ผม
ไม่ไหนแล้วอ่ะ
มันไว มันไวไว พี่ผมไม่ต้องจับหรอก มันว่ายน้ำไวมาก
อะไร
วัว
แล้ว
ใช่เขาไม่ยุ่งกับเราหรอกเขาลงมากินน้ำ พี่ผมพาผมอีกรอบหนึ่งไหม
ชอบข้าวกลัว
พี่ไม่ต้องกลัวเขา เขามีเจ้าของอยู่ เขาไม่มายุ่งกับเราหรอกพี่โฟม น่ายัง ขนาดพี่หนุ่มขึ้นไปรอหนูก็จะได้เลยก็อาจจะไม่เสร็จแล้ว
ไปข้ารอได้ บรรยากาศด้วยดี
ตอนไหน เป็นสะพาน
ไม่ ไม่ถล่มนะ
ไม่ใช่หรอกพี่โฟมันแข็งแรง ไม่ยัง มายัง มาครับ แล้วหนาวก็กลับมาซ้อม ไปพี่พรม เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันละ
ข้าอยากรู้ว่าน้อง คือน้อง Pim พาข้าไปเที่ยวที่ไหน
อ๋อเดี๋ยวหนูเนี่ยจะพาพี่ไปเที่ยวในเมืองแต่ว่า หนูจะไม่บอกให้เป็นความลับเดี๋ยวไปถึงนู่น แล้วหนูพี่ก็จะรู้ว่าไปเที่ยวไหน
อืม
โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวเรารีบ กลับบ้านเดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะพา พี่พรมไปเที่ยวในเมืองครั้งแรกนะ เพราะในเมืองเนี่ยมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะมากพี่พรมแล้วของขายเยอะมากของกินก็เยอะมาก
ข้า ที่ไหน
วันนั้นพี่ไปเที่ยวตลาดสนุกไหม
สนุกสิ
แต่ในเมืองอ่ะ พี่สนุกกว่านี้พี่พรมตื่นเต้นกว่านี้แน่นอน
อืมข้าอยากไปอีก
นี่หนูพาพี่ไปในเมืองครั้งนี้ของขายเยอะมาก เยอะกว่าตลาดที่พี่เจอในบ้านหนูอีก
อืม
แล้วก็ใหญ่มาก
และ และคืนนี้ก็ต้องซื้อกับตังค์เหรอ
ใช่พี่พรมเราต้องใช้ตังค์
อืม
เพราะว่าอ่า แถวบ้านพวกหนู หรือเรียกง่ายๆ คนทั่วโลก เขาใช้เงิน
อืม
ซื้อของ อ่าโอเคงั้น คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะน้อง Pim ก็ อ่าขอจบเพียงเท่านี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ยจะพาพี่พรมกลับบ้านแล้วกลับไปแต่งตัวนะคะแล้วเราจะพาพี่พรมไปเที่ยวเมืองครั้งแรกกันนะคะพี่ๆก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะสวัสดีค่ะ